สวัสดีค่ะ Pam Covey Home and Finance นะคะ ใครที่สนใจเรื่องการลงทุนในการซื้อบ้านอสังหาริมทรัพย์ตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็ Side Hustle วิธีการหาเงินหารายได้พิเศษทำยังไง อย่าลืม Subscribe ช่องนี้เลยค่ะ แล้วก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ติดค้างไว้มีหลังไมค์ถามมาว่าหารายได้พิเศษเนี่ยทำยังไง แล้วก็เรื่องบ้านเช่า เรื่องทำ Airbnb แล้วก็แพมจะ เน้นตรงเรื่องของ HOMESTAY ด้วยทำยังไงนะคะ การทำ Airbnb ก็ทำได้หลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเอาบ้าน Second Home Vacation Home หรือบ้านเช่ามาทำ Airbnb ที่เราไม่อยู่ในนั้น หรือว่าเอาบ้านที่เราอยู่นี่นะคะ มาทำ Airbnb ด้วยก็ได้ค่ะ การเริ่มต้นนี้ก็ง่ายมากค่ะ Google เลยค่ะ พิมพ์เข้าไปคำว่า Airbnb นะคะ แล้วก็คลิกคำว่า Host Airbnb นะคะ แล้วก็เข้าไปทำตามลิงก์ที่เขาบอกนะคะ ง่ายมาก แต่ว่าพอทำเสร็จแล้วอ่ะ เราก็ต้องมาดูด้วยว่าบ้านเราอยู่ใน area ที่ปลอดภัยหรือเปล่า เป็น area ท่องเที่ยวหรือเปล่า หรือว่าเป็น business area หรือว่า area ใกล้มหาลัย ใกล้โรงพยาบาลนะคะ หรือว่าเป็น area ที่ใกล้ภูเขา ใกล้ลำธาร ใกล้ beach อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ไปศึกษาดูว่าราคาใน area นั้นๆเนี่ยเขาคิดกันที่คืนละเท่าไหร่นะคะ rate เขาแล้วเราก็เอา rate นั้นน่ะมาตั้งเป็นบรรทัดฐานในการปล่อยให้เช่าของเราแบบ Airbnb นะคะ ใครที่มีบ้านเป็นของตัวเองก็ให้เช็คให้ดีนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นอยู่ที่คอนโด ตาม beach ตามชายหาด หรือว่าบ้านที่อยู่ใกล้เมืองใกล้ชุมชนนะคะ ให้เช็คกับ HOA Home Association ของเราดีๆนะคะว่าเราทำ Short Term Rental ได้หรือเปล่า เพราะว่าแพมเคยที่จะซื้อคอนโดนะคะที่ beach เพื่อที่จะปล่อยให้เช่าทำ Airbnb แล้วแพมก็ถาม property management นี่นะคะว่าทำได้ไหม เขาบอกไม่ได้ค่ะ ก็คือ long term rental เท่านั้นก็คือต้องเป็น 2 เดือนขึ้นไป แพมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นมีข้อ limit แพมก็เลยไม่ซื้อคอนโดใกล้ beach เพื่อที่จะทำ Airbnb นะคะ สำหรับคนที่ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองหรือว่าเช่าบ้านอยู่นะคะ ก็ให้ดูใน sub lease ของเรานะคะ ก็คือ lease agreement ของเรานี่นะคะว่า landlord เนี่ยให้เรา sublease หรือว่าทำเป็น Airbnb ได้หรือเปล่าดูให้ดีนะคะ เพราะว่ามีบางคนที่เคยทำไป แล้วไม่ได้ดู lease agreement ของตัวเองดีๆนะคะ ก็คือถูก landlord เนี่ยไล่ออกจากบ้านเลยนะคะ ต้องระวัง ทีนี้ในเมืองที่แพมอยู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวไม่ได้ใกล้ทะเลหรือว่าใกล้ภูเขาใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่แบบว่าdestination traveling tourism นะคะก็คือแบบว่าใกล้มหาลัยใกล้ business ใกล้โรงพยาบาลอะไรพวกนี้มากกว่านะคะค่าเช่าแถวแถวนี้ก็ตกคืนละประมาณ 35 เหรียญถึง 60 เหรียญต่อคืนนะคะก็คือถ้า weekend เนี่ยก็จะแพงหน่อยแล้วทีเนี้ย บ้านของตัวเองนะแพมไม่ได้ทำ Airbnb หรอกก็คือแพมช่วยลูกค้าก็คือไม่ได้ชาร์จเงินอะไรเขานะก็คือแบบว่าแพมหาลูกค้าให้ก็คือจะยกตัวอย่างลูกค้า2คนละกันก็คือเขาเป็นคนหนุ่มแน่นซื้อบ้านนะคะอยู่คนเดียวแพมก็แนะนำเขาว่า you ก็ทำ Airbnb สิให้คนมาเช่า you มีห้องว่างอีกตั้ง3หลังก็คือแค่ค่าเช่าคืนละ35เหรียญเนี่ยก็คือ3ห้องคืนหนึ่งคืนอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งนี่นะคะเขาก็ทำเงินได้หลายร้อยเหรียญแล้วก็มีตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าของแพมคนนี้น่ารักมากนะคะเขาเป็นผู้หญิงตัวคนเดียววัยใกล้เกษียณและแต่ยังไม่เกษียณทำงานให้กับรัฐบาลแล้วก็เขาก็มีทาวน์โฮมนะคะเป็นของตัวเองและลูกชายก็จบมหาลัยแล้วแล้วก็ไปทำงานที่นิวยอร์กนางก็อยู่ที่รัฐเดลาแวร์แพมก็บอกว่าสนใจที่จะทำ B&B ไหมนางก็บอกทำยังไงเหรอมันปลอดภัยไหมเอาใครก็ไม่รู้มาอยู่ก็คือเขาก็กลัวนะแพมก็เลยแนะนำว่าเอางี้ละกันเริ่มจาก you ฉันหาลูกค้าให้ you ก็คือเป็นเพื่อนฉันมาจากแคนาดาแวนคูเวอร์เขาจะมาอยู่2อาทิตย์ you จะให้เขามาทำ Airbnb กับ you ไหมก็คือมาอยู่กับ you เนี่ยนะ2 week you จะชาร์จเขาก็ที่ประมาณ 30-35 เหรียญต่อคืนเนี่ยถ้า you โอเคเนี่ยก็รับเขาไปไม่ต้องเช็คอะไรก็คือเขาก็รับไปและ happy มาก เพื่อนมาอยู่2อาทิตย์นะคะลูกค้าของแพมคนนี้เขาก็ได้รับเงินประมาณ600เหรียญนะคะเขาก็ดีใจมากบอกว่า เอาไปจ่ายค่าซ่อมโน้นซ่อมนี้ในบ้านได้แล้วก็นางเองก็มีเพื่อนคุยด้วยนะคะตื่นเช้ามาก็ say hello ทักทายได้คุยประวัติรู้จักเหมือนกันเราได้เรียนรู้ชีวิตคนอื่นเพิ่มขึ้นด้วยได้เพื่อนอีกคนด้วยก็คือเพราะว่าลูกค้าคนนี้ของแพมเนี่ย เขาเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว Airbnb ปลอดภัยไหมแพมขอบอกว่าปลอดภัยมากค่ะเพราะว่าระบบเขาอ่ะจะเช็คเราด้วยว่าเราอ่ะเป็นคนดีมีศีลธรรมมี criminal record มี background อะไรเสียหายไหมถ้าเราไม่มี background ที่เสียหายเนี่ย clean เนี่ยเขาก็รับเราเป็น host ใน Airbnb แต่ถ้าเกิดว่า คุณเนี่ยนะคะมีประวัติเสียหายเนี่ยคุณก็อาจจะไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็น host ได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเขาเช็คลูกค้าที่จะมาเช่าบ้านเราอะค่ะเขาก็จะต้องเช็ค Social Security Number ด้วยนะเช็คประวัติด้วยนะว่าคนที่จะมาอยู่กับเราอะไม่ว่าจะคืนหนึ่งสองคืนหรือว่าเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเนี่ยเขาเป็นคนดีไหมมีประวัติที่เลวร้ายไหมก็คือถ้าคนที่มีประวัติเลวร้ายนะคะก็ไม่สามารถที่จะมาเช่าบ้านอยู่ได้เพราะฉะนั้นแพมเชื่อว่าก็มี ความแม่นยำและความปลอดภัยในระดับสูงทีเดียว รายได้ของ Airbnb ก็ตกคืนละประมาณ 35 เหรียญนะคะ ต่อห้อง แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ใน area ที่เป็น tourism นี่นะคะ คุณอาจจะทำได้ถึงประมาณคืนละ 130 เหรียญถึง 200 เหรียญต่อคืนนะคะ ถ้าเกิดเป็นเสาร์อาทิตย์หรือว่าเป็น Holiday Weekend เพราะฉะนั้นอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ย คุณเองก็บางทีก็สามารถทำรายได้ประมาณ 300 ถึง 1,000 กว่าเหรียญนะคะ แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็การมาหัก tax deductible อันนี้สำคัญมากค่ะ ก็คือค่าใช้จ่ายอะไรที่เรามีอยู่ในบ้านไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต แล้วก็ค่า trash service อะไรพวกนี้นะคะ เราเก็บหลักฐานไว้และเรานำมาเป็น tax deductible benefit นะคะ ข้อดีของการทำ Airbnb ของบ้านเรานี่ก็คือ เราเอาบ้านที่เราอยู่เนี่ย ก็คือมาหัก tax ได้ก็คือเราเสีย interest rate นะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยเอามาหัก tax ได้ ซึ่งมันอาจจะลดหย่อนภาษีของเราได้ด้วยค่ะข้อเสียของการทำ Airbnb ที่เป็นบ้านของตัวเองหรือว่าจะทำที่ไหนก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นเรื่องจุกจิก เพราะว่าเราก็ต้องทำความสะอาดห้องทำความสะอาดบ้านทุกวัน แล้วก็เวลามี turnover แขกนี่นะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดห้องเขาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนซักผ้า เปลี่ยนผ้านะคะ โดยเฉพาะโควิดเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ยุ่งยากเรื่องจุกจิก เพราะฉะนั้นก็คือสำหรับคนที่ชอบความวุ่นวาย คนที่สามารถ handle เรื่องจุกจิก แล้วก็ไม่ mind ในเรื่องของไม่มี privacy นะคะ เพราะว่าเราก็มีคนอื่นมาอยู่บ้านเราด้วยนะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบ บางคนอาจจะชอบ ว่าแล้วใครสนใจ Airbnb นะคะ ก็เข้าไป airbnb.com แล้วก็เข้าไปสมัครเลยนะคะ จัดบ้านตัวเองให้สวยงามเหมือนกับโรงแรมระดับ 5 ดาว แล้วก็คลิกรับเป็น host เลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าเรื่องการหารายได้พิเศษโดยการทำ HOMESTAY ซึ่งคล้ายๆ Airbnb เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมฝาก Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ